ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่1 ศูนย์รวมรถบ้านมือเดียวป้ายแดง และในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ Honda Civic FD รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยอดนิยมกันเลยทีเดียวค่ะ และมาในรุ่นปี 2010 เครื่องยนต์เบนซิน 1,800 ซีซี กำลังแรงม้าให้สูงสุดถึง 140 แรงม้า รองรับ E20 9195 ล้อแม็กเดิมจากโรงงานขนาด 15 นิ้ว ภายในเบาะหนังสีดำเรียบหรูดูแพงมากๆเลยค่ะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงพร้อมใช้งาน สเปค ออปชั่นครบจบในคันเดียว ปรับกระจกระบบไฟฟ้าทั้งคัน ด้านหลังเก็บสัมภาระได้เยอะสุดๆ ยางอะไหล่แม่แรงครบชุด และมาพร้อมกับเรือนไมล์ดิจิตอล เลขไมล์ 150,560 กิโลเมตรเท่านั้น มาริโอ้มอเตอร์ รับประกันรถมือเดียวไมล์แท้ ออกรถ 10 บาท ช่องทางการติดต่อง่ายๆตามนี้เลยค่ะ